ทักทายสบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคนเรามาพบกับ SamartChannel อีกแล้วมื้อนี้บ่มาดบ่ลองสารจะพาทุกคนไปฮู้จักธนาคารที่ธนาคารไทยที่ประจำอยู่ลาว ว่ามีธนาคารอย่างแน่นะทุกคน ก็คือจะได้ฮู้ว่าธนาคารไทยที่มาตั้งอยู่ในสปปลาวนั้นจะมีธนาคารใดแด่นะทุกคนเนาะและเราจะพาทุกคนไปเบิ่งภาพบรรยากาศพร้อมกัน ว่าธนาคารนั้นอยู่บ่อนใดแด่หรือว่าเป็นสถานที่ที่อยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์เนาะเฉพาะอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์ว่ามีธนาคารอย่างใดเนาะธนาคารไทยที่ประจำอยู่ลาวเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งพร้อมกันเลยภาพบรรยากาศเนาะพร้อมกันว่าสิมีธนาคารอย่างใดนะทุกคนไป นี่เลยเนาะทุกคนเราก็อยู่เส้นทางหรือว่าถนนนั่นเองเนาะถนนล้านช้างเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวนี้ก็อยู่ถนนล้านช้างส่วนเบื้องทางเทิงเมื่อกี้บ่มาถ่ายมาแม่นจะเป็นอ่าทางมาแต่อนุสาวรีย์เนาะหรือว่าประตูไซนั่นเอง อันนี้จะเป็นเนาะธนาคารเราจะมาเริ่มธนาคารแรกกันเลยเนาะที่ต่อเนื่องกันมาจะเป็นธนาคารกรุงศรีเนาะเป็นธนาคารอ่าเราสิตั้งว่าอันเป็นธนาคารหนึ่งเนาะธนาคารที่หนึ่งก็จะเป็นธนาคารกรุงศรีเนาะแล้วก็ต่อไปพุ่นเนาะก็จะมีหลายๆธนาคารเนาะอยู่ในถนนล้านช้างนี่เองเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งแนวนี้นำกันนี่จะเป็นภาพบรรยากาศเป็นแนวนี้เนาะทุกคนเนาะกากรุงศรีก็จะมีแบบสไตล์แบบนี่เป็นจอมมีสามจอมเนาะแล้วก็มีสีสีเหลืองเนาะสีที่อ่าประจำอันโลโก้เพิ่นเนาะโลโก้หรือว่าเป็นเอกลักษณ์ของอ่าธนาคารกรุงศรีนั่นเองเนาะเป็นธนาคารที่หนึ่งเนาะที่อันบ่มาตั้งไว้เนาะเดี๋ยวเราจะไปต่ออีกธนาคารหนึ่งเนาะอันนี้ก็จะเป็นธนาคารกสิกรไทยเนาะทุกคนเนาะธนาคารกสิกรไทยนั่นเองเนาะเดี๋ยววันนึงเราจะไปเบิ่งใกล้ๆว่าเป็นแนวใดเนาะก็ถือว่าอยู่นี้เนาะทุกคนเนาะอยู่เส้นทางนี้ก็จะเป็นตัวทางนี้จะไปทางตลาดเช้าเนาะอันนี้ก็จะเป็นตลาดเช้าแล้วเนาะทุกคนเนาะแล้วก็เป็นสี่แยกอยู่นี่เนาะยังเป็นถนนล้านช้างอยู่เนาะเดี๋ยวนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นธนาคารกสิกรไทย ส่วนธนาคารกรุงศรีแม่นอยู่ทางเทิงพุ่นเนาะเฮาไกลมาแล้ว แล้วตัวนี้จะเป็นธนาคารกสิกรไทย ทางนี้ก็จะไปทางอันโตอันนั้นเนาะไปหาธาตุดำอย่างประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะนี่ธนาคารกสิกรไทยก็จะมีหนังสือลาวแล้วก็ภาษาอังกฤษเนาะส่วนโลโก้ของเพิ่นจะเป็นแนวนี้เนาะก็จะมีอันต้นอย่างสไตล์เป็นต้นข้าวเนาะสีเขียวเนาะวงมนด้วยสีแดงก็หลักๆเลยก็จะมีตัวนี้เนาะประมาณมากที่สุดก็มีตัวอันหมีแพนด้าหมีว่าตัวหมีไว้อย่างนี้นะทุกคนเนาะก็คือแบบสไตล์แบบนี้เนาะนี่จะมี Q คิว อาร์ Bank อย่างประมาณนี้เนาะถ้าทุกคนมาเที่ยวประเทศลาวเลยอย่างประมาณนี้ ถ้าทุกคนแบบบ่อยากใช้อัน แลกเปลี่ยนเป็นเงินกอกเงินกีบอิหยังเนาะ หรือว่าใช้ คิว อาร์ Bank อยู่ตามที่ร้านอาหารก็สามารถใช้ได้เนาะทุกคนเนาะ ธนาคารนี้ก็ถือว่าเฮ็ดให้เราสะดวกเนาะ สบายในการแลกเปลี่ยนเนาะ ถ้าผู้ใดมาลาว คนไทยเนาะ หรือว่าอยากมาลาวอิหยังมาหาธนาคารก็สามารถมาได้เนาะ อยู่ที่ถนนล้านช้างนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเราจะถ่ายอันตัวนั้นให้เบิ่งเนาะ นี่เนาะทุกคนเนาะ ตัวนี้ทางไปพุ่นก็จะไปทางหอคำอิหยังประมาณนี้ทุกคนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นถนนล้านช้างนั่นเองเนาะ นี่จะเป็นแนวนี้เนาะทุกคนเนาะ ก็ถือว่าเป็นถนนที่กว้างใหญ่พอสมควรอยู่ในเมืองเลยแหละเนาะตัวนี้ แล้วก็ธนาคารไทยก็คือว่าแหละธนาคารไทยที่ประจำอยู่ลาวก็จะเลียนกันไปต่อเนาะ ต่อทางพุ่นก็จะเป็นธนาคารแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ ตัวนี้เราก็จะออกมาจากอ่านี้เนาะ ทางเทิงนี้ก็จะเป็นธนาคารกสิกรไทยเนาะ แต่ทางลุ่มนี้มาก็จะมาทางนี้เนาะ ทางนี้ก็จะเป็นธนาคาร ธนาคารไทยพาณิชย์เนาะ ธนาคารไทยพาณิชย์ ไทยพาณิชย์บ่ เบิ่งสิไปเบิ่งไกลๆอีกเทื่อหนึ่งเนาะว่าเป็นแนวใดเนาะ แม่นแท้บ่เนาะ ก็คือแบบเราอยู่ไกลเราก็บ่สู้เห็นปานใดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสามธนาคารนะทุกคนเนาะ อันนั้นผ่านมาสองแล้ว ตัวนี้เป็นที่สามเนาะ ไทยพาณิชย์เนาะทุกคนเนาะ ตัวนี้เนาะ นี่ไทยพาณิชย์ แล้วก็ต่อไปพุ่นก็ยังมีอีกธนาคารหนึ่งเนาะ แต่เรายังบ่ทันรู้ว่ามันแม่นธนาคารหยังเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งพร้อมกันเนาะ สองสามธนาคารนั่นแหละอยู่พุ่นน่ะ คือว่ามีอยู่เจ็ดธนาคารเนาะ อยู่ในอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์เรานี่เนาะ ก็ถือว่าธนาคารไทยที่มาตั้งอยู่ในสปป.ลาว หรือว่ามาลงทุนเนาะ เฮ็ดธุรกิจหรือว่าอิหยังเนาะ ที่เพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับธนาคารนั่นแหละเนาะ บ่มาดก็บ่ได้รู้หลาย แต่หลักๆแม่นบ่มาดจะพาทุกคนมาเบิ่งว่าธนาคารอยู่จุดใดแล้วก็บ่อนใดนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ แล้วว่าสิมีธนาคารหยังแด่เนาะ เราจะไปต่อกันเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นธนาคารที่สี่นั่นเองเนาะทุกคนเนาะ ธนาคารที่สี่ก็จะเป็นธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงไทยเนาะทุกคนเนาะ ตัวนี้จะเป็นธนาคารกรุงไทย หลักๆมันก็จะคล้ายๆคือกันเนาะทุกคนเนาะ จากอันจากทางพุ่นมาเนาะ ก็จะแบบเรียนกันเลยนะทุกคนเนาะ แบบจะบ่ให้ให้ทุกคนแบบไปย่างบ่อนอื่นบ่อนไกลอิหยังประมาณ จะอยู่ขอบเขตบริเวณแถวอันเส้นทางนี้เนาะทุกคนเนาะ ถนนอ่าล้านช้างนี่เองเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นธนาคารกรุงไทยนั่นเองเนาะ นี่ นี่เนาะ ก็ถือว่าภาพบรรยากาศมื้อนี้ก็ถือว่าสวยสดงดงามจ่างป่างอิหยังประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ นี่ก็คนเที่ยวรถอิหยังก็มีแด่เนาะ บ่มีแด่อิหยังประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ ก็ถือว่าโอเคแหละ ทางพุ้นก็จะเป็นทางหอคำเนาะทุกคนเนาะ นี่ธนาคารกรุงไทย เดี๋ยวต่อไปเราจะพาทุกคนไปเบิ่งอีก อีก สองสาม ธนาคารเนาะ ก็คือแบบจะพาทุกคนไปเบิ่งธนาคารไทยที่ประจำอยู่ลาวนั่นแหละเนาะ ว่ายังอีกธนาคารใดแด่นั่นเองเนาะทุกคนเนาะ ถ้าผู้ใดรู้เกี่ยวกับธนาคารไทยอิหยังต่างๆหั้นนะเนาะ ที่มีอยู่ในสปปลาวก็สามารถคอมเมนต์ได้เนาะ อันนี้ก็น่าจะเป็นธนาคารเนาะทุกคนเนาะ แต่เพิ่นเอาผ้ามากั้งอิหยังประมาณนี้ เราก็บ่สามารถรู้ได้ว่าแม่นธนาคารใดเนาะทุกคนเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นธนาคารกรุงเทพเนาะ ธนาคารที่บ่มาถ่ายมาหั้นก็จะเป็นแบบสไตล์แบบธนาคารที่ห้าเนาะ อันที่ห้าก็จะเป็นที่นี้เนาะ แต่บ่ได้เป็นจัดลำดับว่าเออเป็นธนาคารใดที่อันนั้นน่ะเนาะ แต่เป็นธนาคารที่อ่าคนลาวรู้เนาะว่าธนาคารไทยที่คนลาวรู้อยู่ในปัจจุบันเนาะ ก็จะมีกรุงเทพนี่เนาะทุกคนเนาะ ธนาคารบางกอกแบงก์เนาะ บางกอกแบงก์ก็ถือว่ากรุงเทพนั่นแหละเนาะ เดี๋ยวเราจะไปต่ออีกธนาคารหนึ่งเนาะ คือว่าจะเป็นธนาคารสุดท้ายแล้วแหละเนาะ อยู่ทางทางพุ่นเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวขี่รถไปอีกต่ออีกน้อยหนึ่งเนาะ แล้วก็จะเห็นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นยังเป็นธนาคารกรุงเทพอยู่เนาะ ก็จะรูปร่างหน้าตาอหย่างก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ ก็ถือว่าเรียนกันมาเลยเนาะ อยู่ทางเทิงพุ่นก็จะมีมีกรุงศรี แล้วก็กสิกรไทย กรุงไทย อ่า ไทยพาณิชย์เนาะ แล้วก็กรุงเทพอหย่างนั้นเนาะ ธนาคารกรุงเทพอหย่างประมาณนี้เนาะ แล้วก็ธนาคารอีกธนาคารหนึ่งก็จะเป็นธนาคารนี้เนาะทุกคน ธนาคาร ที เอ็ม บี เนาะ ธนาคารไทย ที เอ็ม บี เนาะ เป็นธนาคารอ่าทหารไทยเนาะทุกคนเนาะ ตัวนี้เนาะ เป็นธนาคาร ที เอ็ม บี ก็คือเป็นธนาคาร ธนาคารทหารไทยนั่นเองเนาะ เดี๋ยวจะไปเบิ่งใกล้ๆอีกเทื่อนึงว่าแม่นอ่าเป็นแนวใดเนาะ ก็คือแบบจะไปเบิ่งว่ารูปร่างหน้าตาธนาคารอยู่ในสปปลาว หรือว่าอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์เองเนาะ ธนาคารทหารไทยนั้นเป็นแนวใดเนาะ เดี๋ยวจะเบิ่งไกลๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่คนเพิ่นกำลังเดินทางใช้ถนนหนทางเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวจะไปเบิ่งอีกเทื่อนึงก็คือแบบไปอยู่เบิ่งไกลๆว่าสิเป็นแนวใดนั่นเองเนาะ ธนาคารสุดท้ายแล้วทุกคนเนาะ ก็ถือว่าเรามาถ่ายนี้ก็ถือว่าเราเห็นมาแล้วเนาะทุกคนเนาะ ก็ถือว่ามีหกธนาคารเนาะ แต่อีกอีกธนาคารหนึ่งก็คือว่าเป็นที่เพิ่นเอาผ้ากั้งอหย่างบังใส่เนาะ ก็ถือว่ามีมีเจ็ดนั่นแหละเนาะ แต่บ่มาดก็ก็บ่ฮู้ว่าเป็นธนาคารใดหั้นนะทุกคนเนาะ แต่อยู่ในอันตามแหล่งสื่ออหย่างต่างๆเพิ่นก็ว่าเออมีเจ็ดแต่บ่มาถ่ายมานี่ก็ถือว่าเรามาเห็นนำกันก็จะเป็นมีหกเนาะ แต่อีกธนาคารหนึ่งแม่นอันเพิ่นเอาผ้ากั้งมาก็น่าจะเป็นตัวที่เจ็ดน่าจะเป็นตัวนั้นเนาะ แต่เราบ่ฮู้ว่าเป็นธนาคารหยังนั่นเองเนาะ หรือว่าน่าจะเป็นถ้าจำบ่ผิดจะเป็นธนาคารอิหยังว่า C C I M B อ่ะประมาณนี้แหละ C I M B Bank เนาะ C I M B Bank ประมาณนี้นะทุกคนเนาะหรือว่า C I M B ไทยเนี่ยนะทุกคนเนาะ C I M B ไทยเนี่ยประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะก็คือมีอยู่อันมีอยู่เจ็ดเนาะทุกคนเนาะแต่บ่มาถ่ายมาเห็นแต่หกเนาะเอ้เป็นจังไดทุกคนได้เบิ่งภาพบรรยากาศเลยก็ธนาคารไทยที่ประจำอยู่ลาวเมื่อแล้วเนาะทุกคนเนาะก็คือบ่มาดก็จะพาทุกคนไปเบิ่งอยู่ที่ธนาคารไทยที่ประจำอยู่ลาวก็คืออยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์เฮาเนาะทุกคนเนาะก็คือบ่มาดพาทุกคนไปเบิ่งอยู่หกเนาะหกหกธนาคารเนาะที่อันอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์เนาะก็คือแบบจะมีตามที่บ่มาดถ่ายไปฮะเนาะทุกคนเนาะหลักๆมันก็จะอยู่แบบใกล้ๆเคียงกันเนาะอยู่รอบๆระเวนแถวนั้นทุกคน หรือว่าทุกคนท่านใช้ธนาคารอย่างเนาะทุกคนเนาะก็สามารถมาบอกกันได้เนาะก็คือจะเป็นเพียงแต่ธนาคารที่บ่มาดฮู้เท่านั้นเนาะที่อยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์เนาะหรือว่าอาจจะมีหลายกว่านั้นก็มีได้เนาะทุกคนเนาะแต่ถ้าผู้ใดมีที่ฮู้จักธนาคารไทยที่ประจำอยู่ลาวก็สามารถคอมเมนต์ได้เนาะว่ามีธนาคารใดแน่เนาะตัวนี้ก็จะเป็นธนาคารที่บ่มาดฮู้เฉพาะอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์ก็คือว่ามีมีเจ็ดเนาะมีเจ็ดแต่บ่มาดไปถ่ายหันคือว่ามีมีแต่หกเนาะเห็นแต่หกเพราะว่าบางธนาคารเพิ่นก็ยังอัปเดตอย่างประมาณนี้เนาะหรือว่าประมาประมาณนี้แหละเนาะก็มีผ้ากั้งอย่างบังอยู่แถวแถวนั้นนะเนาะก็คือแบบตึกมันก็คล้ายๆกันเนาะแต่เพิ่นปิดบังตัวคือว่าเพิ่นกำลังก่อสร้างใหม่อย่างประมาณนี้นะทุกคนเนาะแต่ทุกคนเนี่ยเนาะเป็นแนวใดเนาะก็สามารถคอมคิดความคิดความเห็นได้เนาะทุกคนเนาะส่วนสำหรับบ่มาใช้ธนาคารไทยก็คือจะเป็นธนาคารตัวนี้เนาะทุกคนเนาะธนาคารอ่าธนาคารนี่เนาะธนาคารกรุงเทพเนาะทุกคนเนาะตัวนี้เนาะก็คือแบบใช้เฉพาะโอนเงินเข้ามาอยู่ในอันนี้เนาะใช้เฉพาะโอนเงินเนาะก็คือบ่มาดเป็นพนักงานพนักงานคนไทยที่ประจำอยู่ลาวเนาะทุกคนเนาะเออก็คือแบบจะได้เงินเดือนแบบเงินเดือนไทยอย่างประมาณนี้นะเพิ่นก็เลยได้โอนเข้ามาทางนี้เนาะแล้วก็ทุกคนได้ใช้ธนาคารใดเนาะบ่มาใช้ธนาคารอ่าบางกอกแบงก์เนาะก็คือธนาคารกรุงเทพนั่นเองเนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็จะได้อำลาทุกคนไปก่อนเนาะฝากทุกคนถ้ามักคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมาเทสคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ผมอาจจะได้อำลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบาย